ดังเลย
อุ๊ย
<chuckles>
อันนี้เสียงข้อเหรอฮะ
คอเนี่ยครับ
เดินไปข้างหน้าพอไหวไหมฮะเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้
เดินได้
โอ้โห นี่ลั่นทุกข้อเลยนะครับ
ครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเดินกลับมานั่งนะพี่นะ
อ่ะ ครับ
โอ้โห ทุกก้าวที่เดินนี่มันเหมือนข้อมันมันเบียดมันเสียดกันตลอดเลยนะฮะ
เจ็บ เจ็บ ครับ
โอ้โห
นั่ง นั่งก็นั่ง
นี่คือนี่คือเสียงข้อไม่ใช่เสียงเบาะผมเบียดกันเลยกันนะ
โอ้โห อ่าใช่ครับ
เสียงข้อเลยนะ โอเค
ครับ
วิทูลเจ็บหัวเข่า หรือเจ็บตามทั้งทุกข้อทั้งตัวเลย
ทุก ทุกข้อเลย
ทุกข้อเลยเนาะ
ครับ
ของเดิมนี่เป็นโรคคือ
รูมาตอยด์
มานี่ก็มาจากไหนนะครับเนี่ยคุณวิทูล
อ๋อ ปทุม
นะฮะมาจากปทุมธานีเขาเป็นรูมาตอยด์อยู่นะแล้วก็ ก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเออที่ผ่านมาเขาเคยรักษายังไงก็คือบางทีเนี่ยคุณวิทูลก็คือการรักษาของรูมาตอยด์เนี่ยเขารักษาไม่ต่อเนื่อง
ครับ
เพราะบางทีแบบท้อไง เจอยากินเยอะมีมีทั้งเอ่อเพนิซิลลินนะ
อ่า
ยาสเตียรอยด์นะแล้วก็ยากดภูมิ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้ยากลุ่มพวกนี้ในการรักษาอันนี้เรียนเรียนให้ทราบเลยนะครับนะก็คือว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใจไปท้อก่อนโดยที่แบบเอ้ยไม่เอาไม่ไม่กินละ
ครับ ครับ อืม
ไปซื้อยา ข้างนอกกินแทนไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือยาตามโฆษณาอะไรพวกนี้ทีนี้มันก็เลยกลับจะทำให้ตัวเราเองเนี่ย
อืม
ได้รับผลกระทบที่ไม่ดีแล้วก็การรักษาก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการอันนี้เราก็คนไข้มาปรึกษาเราก็ต้องแนะนำก่อนว่าของเดิมต้องรักษาให้มันตรงจุดก่อนนะครับทีนี้วันนี้เขามีอาการเจ็บเข่าเยอะเลย เจ็บเข่าบวมด้วย
อืม
ก็เลยมาปรึกษาหมอทักมาในเพจว่า อาการอย่างเงี้ยเขารักษาได้ไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ศึกษาจากในวิดีโอในลิงก์ในคลิปที่หมอให้ดูเนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ดูแล้วก็พอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจนะ
อ่า
นะครับเมื่อกี้ผมก็ พอดีทำเสร็จพอดีเลยที่ เจาะเลือดมานะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเกล็ดเลือดมาใช้นะครับ นะครับอันนี้ก็
ดังทุกข้อ <chuckles> ครับ
ครับเป็นของคุณวิทูลนะครับ นะนี้สีเหลืองๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวพลาสมาหรือน้ำเหลืองที่มีเกล็ดเลือดฟุ้งกระจายอยู่ข้างบนนะครับส่วนนี้เม็ดเลือดแดงเราไม่เอานะครับนะ
ครับ
เนี่ยคนไข้ก็เตรียมตัวมาดีนะก็
อ่า
ดื่มน้ำมาเยอะนะครับนะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก็จะได้ปริมาณส่วนที่เป็นน้ำสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็คุณหมอก็จะทำการ นะ ดูดเอาตรงน้ำ ที่มีเกล็ดเลือดตัวนี้ครับเพื่อนำมาใช้ในการ ลดอาการอักเสบภายในข้อจะเปิดใช้ก็ต่อเมื่อเราจะนำไปฉีดให้คนไข้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผมนี่ก็ดูหัวเข่านะครับของคุณวิทูล ข้างขวาเนี่ยอาการบวมจะน้อยกว่านะครับข้างซ้ายนี่จะเยอะกว่ามาดูตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับ สังเกตนะครับเวลาหมอกดลูกสะบ้าเนี่ย นะครับ นะ เด้งเลยน้ำ น้ำอยู่ในหัวเข่าเยอะนะซึ่งมันมีกระบวนการอักเสบเยอะซึ่งยังไงเดี๋ยวเราต้องระบายน้ำออกก่อนอยู่แล้วเพื่อที่ว่า เราจะได้ฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปแล้วคนไข้จะได้ไม่แน่นมากนะครับนะ ครับผมคุณวิทูลก็หลังจากที่เมื่อกี้คุณหมอทั้งเจาะน้ำในข้อออกแล้วก็ฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้นไปให้นะครับสังเกตอันนี้คือแบบพลาสเตอร์ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
สอบถามนิดนึงครับหลังฉีดไปเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โล่งครับ ไอเสียงดังกรอบแกรบก็ดังน้อยลง
รู้สึก ดังน้อยลงเนาะเมื่อกี้ตอนเดินนี่เอียดอาร์ตทั้งตัวเนาะ
ครับ เอี๊ยดอ๊าดเลย
เนาะ อาการในที่เจ็บในหัวเข่าแน่นๆระบมก็รู้สึกว่าเบาลง
เบาลง
เบาลงนะครับนะแต่อย่างของอย่างที่ว่านะฮะของเดิมคุณวิทูลแกมาอักเสบเยอะมากเลย
ครับ อืม
เดี๋ยวยังไงก็เราแนะนำแกละว่าเดี๋ยวไปตามขั้นตอนในการรักษาโรครูมาตอยด์ให้มันถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตรงนี้เราก็จะนำมาเสริมเพื่อให้เขาอยู่สบายขึ้นนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับ
อืม
ขอให้หายไวๆครับ
ครับ
เป็นกำลังใจครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ